เอาละสวัสดีค่ะทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Secret Room หรือว่าห้องลึกลับ Let's go อ่ะ ก่อนอื่นเขาก็สอนเราเล่นนะคะ เป็นปุ่ม Control ต่างๆ W A S D E S C Tab แล้วก็ E Take F E เฮ้ย เกมนี้มีกินด้วยเหรอ อ่ะ ต่อไปทำไมหน้าจอมันแบบอ๋อ เดี๋ยวนะ เหมือนจะเป็น วิดีโออะไรสักอย่างนะคะ นับที่ 5 วิ Searching for two missing people คือตามหา 2 คนที่หายไปนะคะ Special เดี๋ยวนะ มีลักษณะพิเศษบอกนะคะ คนแรกเป็น a tall man นะคะ XXX and XXX นะคะ เป็นผู้ชายสูง 1 คนนะคะ แล้วก็ 2 เนี่ยก็คือเป็นผู้หญิงนะคะ ตัวเล็กๆนะ with XXXX นะคะ พวกเขาเนี่ยออกไปเดินด้วยกันนะคะ ในวันที่ XX ในเดือนมกราคมปี 2004 และพวกเขาเนี่ยก็ไม่กลับมาที่บ้านอีกเลย โดยตำรวจเนี่ยสันนิษฐานว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะถูกฆาตกรรมนะคะ โดยลูกชายของเขาเองในขณะที่ศาลเนี่ยก็ยังไม่มีหลักฐาน และตอนนี้ตำรวจก็กำลังที่จะไปที่ XXX and XXX แล้วนี่อะไร กระดาษหนึ่งหน้า มันพร้อมแล้วล่ะ เราจะต้องไปกินแล้วก็ไปนอนอะนะ เดี๋ยวนะ คือมันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องไปกินแล้วไปนอน อันนี้คือ quest เหรอ หรืออะไร quest เหรอ อันนี้คือที่นอนแล้วเหรอเนี่ย สภาพไม่น่าเหมือนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูซิว่ามีอะไรให้กิน มีอ่างล้างมือด้วยค่ะทุกคน แล้วก็ตู้เย็น หน้าตาไม่เหมือนตู้เย็นนะวิพิซซ่า พุทโอเค เราต้องเอามีซิดด้วย อ่ะ โอเค นี่คือพิซซ่าหนึ่งชิ้นนะคะ ที่เราจะต้องกินให้หมดภายใน หมดแล้ว <laughs> ภายในชั่วพริบตา การกินพิซซ่าเพียงหนึ่งคำ โอเค เรากินแล้ว ต่อไปเราจะต้อง go to sleep ค่ะ ไปนอนค่ะ และนี่คือเตียงนอนไม้กับหมอนสีเขียวหนึ่งอัน โอเค e sleep หลับตานะที่รัก เออ ใครอะ โอ้ย เราจะต้องไปดูมันสักหน่อยแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทำเหมือนจะย่องนะ แต่เสียงเดินนี่คือดังกึกก้องไปทั่วบ้านเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเช็คกันสักหน่อยค่ะว่าเสียงเคร่งเมื่อกี้นี่คืออะไร โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  What the this is blood เหรอ เลือดเหรอ เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ เราจะต้องทำการล้างมัน โอ้โห ทุกคน เลือดแดงฉาน แล้วนี่อะไรอ่ะ รอยขีดขีดขีดเขียน อันนั้นมีด มีดเลอะเลือดเหรอ โอเค take it แล้วจับด้วยมือเปล่าอย่างนี้ เดี๋ยวนะ แล้วเลือดใครไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องไปล้างที่อ่างล้างมือค่ะ โอเค ล้างกดอี แล้วเสียงล้างน้ำคือดังมาก หวังว่าคงจะไม่มีใครมาพบเรานะทุกคน โอ๊ยโอ๊ย อะไรอะ อะไรอะ Open พิซซ่า พิซซ่าอีกแล้วเหรอ นี่คือเราต้องกินพิซซ่าอีกเหรอ Sit เอาเดี๋ยว พิซซ่ายังติดอยู่ที่มืออยู่เลย ฮัลโหล ต้องวางก่อน โอเค แล้วก็ sit แล้วก็กินพิซซ่าค่ะ กินแล้วก็นอนนะเกมเนี้ยกินแล้วก็นอน โอเค มีด สะอาดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเอามีด ไปเก็บเพื่อทำลายหลักฐานเดี๋ยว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  เฮ้ย เมื่อกี้เราเดินเข้าห้องนอนนี่ แล้วนั่น ใครอะ เหมือนจะเป็นร่างของใครสักคนนะคะ เงาดำๆ แล้วกำแพงเขียนว่า help dead help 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 อะไรสักอย่าง เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นอะ เฮ้ย มันพุ่ง ไอ้ว่า มันแค่ความฝัน ฉันต้องไปดื่มน้ำสักหน่อยละ เดี๋ยว คนเราตื่นจากฝันร้าย มันจะต้องลงไปดื่มน้ำเหรอคะ ก็น่าจะใช่นะ มันน่าจะช่วยทำให้เราสดชื่นขึ้นมาได้ โอเค เดี๋ยวเราไปในตู้เย็น น่าจะมีน้ำดื่มให้เรานะคะ แต่เมื่อกี้เราเปิดมีแต่พิซซ่านี่หว่า อ๋อ นี่ไง แก้วมาจากไหน เอ้า เดี๋ยว เฮ้ย ทำไมมันมาอยู่บนโต๊ะได้อะ My favorite ใคร เดี๋ยว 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 ไม่ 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 ฉันต้องทำการซ่อนมัน ก่อนที่ เขาจะมา เดี๋ยวนะ ใคร เดี๋ยว เราต้องซ่อนมีด เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นวะทำไม อุ๊ย เดี๋ยว นั่นไง แล้วตำรวจ คุณตำรวจมา แล้วเดี๋ยวมีไอ้สองก้อนขนมปังปิ้ง โอ้โห เป็นข้าวต้มมัดเลย ตำรวจมาเคาะอยู่หน้าบ้านแล้ว เราต้องรีบซ่อน คุณต้องเร่งแล้วนะครับ เดี๋ยว เราไปซ่อนไหนดีวะ มีตู้ไหม มีตู้ ในห้องนอน ในห้อง โอ้ นี่ไง ตู้เสื้อผ้า ซ่อน เราจะต้องซ่อน โอ้โห ตำรวจเคาะไม่พักเลย เราต้องไม่ทำตัวมีพิรุษนะคะทุกคน เราต้องทำตัวไม่มีพิรุษ ขนมปังอีกก้อนหนึ่ง คุณต้องไปซ่อนแล้วนะครับ แบก ฮึบ ขึ้นหลังไปค่ะ จอมันชอบวาร์ปนะ ดำๆนะ ดำๆ ตำรวจก็เคาะไม่พักเลย แล้วเดินเร็วกว่านี้ก็ไม่ได้นะ ซ่อนค่ะ เราต้องซ่อน โอเค เรียบร้อย เท่านี้ก็ไม่มีใครหาเจอ หลังจากนั้นก็ได้เวลาที่จะไปสลีป <laughs> เวลาอย่างนี้ยังจะสลีปอีกเหรอ ถามจริง เฮ้ย ปืน ทุกคนอย่าบอกนะว่า เดี๋ยว เมื่อกี้มันเสียงเหนี่ยวไกปืนปะ อย่าบอกนะว่า เฮ้ย ชัดเจน วิดีโอขึ้นแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิดีโอตัวนี้จะเป็นอะไรนะคะ อ๋อ เป็น police report นะคะ เหมือนเป็นรายงานสรุปของตำรวจนะคะ ก็คือพบผู้เสียชีวิต 2 รายในตู้เสื้อผ้านะคะ โดยที่พวกเขาเนี่ยถูกฆาตกรรมด้วยมีดนะคะ ที่ พบระหว่างการค้นหาบนโต๊ะในครัวนะคะ ในห้องในของบ้านหลังนี้นะคะ ในห้องใต้ดินเนี่ย มีการค้นพบห้องลับนะคะ ที่มีจารึกที่ทำจากเลือด ซึ่งพวกเขาเนี่ยถูกขังไว้ที่นั่นนะคะ เหมือนจะเป็นลัทธิอะไรบางอย่างนะทุกคน แล้วก็นำไปสู่การก่อเหตุน่าสะเทือนขวัญ และนี่ก็คือเรื่องราวของ The Secret Room นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ Catch you later บายบุยค่ะ